มาตำจอกเลย
เอ้ย
<laughs> นะ มา
ลองเบิ่งดูเป็นจั่งใด
ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้สองพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> กับจุดอกจอกพี่น้องเพีย หันมาแล้วดอกจอกเป็นไงพี่น้องพี่น้อง ไป
จะแซ่บ
บ่อย่าห่างพี่น้องเอ้ยมาเด้อไปกินน้ำกันเด้อ
มาจ้ามามามากินนำกันพี่น้อง
มา อ่ะเด้อจัดจัด
อ่ะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะ
โดนละเอื่อย โดนละเอื่อยบ้างเพิ่งว่างจากเวียก <laughs> เออ
เฮ็ดเวียกพี่น้องเฮ็ดสวน อืมลองเบิ่งดูเป็นจั่งใด
มา
อืม
ครับ
อืมอร่อยอ่ะ
อืม พุดพุดเดียว
เอาข้าวใส่ก่อนสิเป็นซ่าง
อืมบอก
อืม อืม
อืม อืม
จ้ะ
เอ้าบ่หยาบ พุดพุดเดียว อืมขออภัยสำหรับคนมากินดิบเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่ได้ลวกมานะพี่น้องอืมแซ่บอ่ะ ก่อนกินก่อนอื่น ขอตำจอกกับเอื้อยกัน <laughs> เอาอืมมากินพี่น้อง น้ำองุ่นเพื่อสุขภาพ
อ่าอืมื
อ มมาเอาอืมขาข้าวได้ดีจ้ะ
กินข้าวไหลลงไหลลงเหมือน <laughs>
<laughs> มาเด้อครับเด้อมากินข้าวแลงกันไม่กินนั่นนี่จุ กับแกมย่างดีพี่น้อง
มาพี่น้องมาซุ่มกันเฮา
อืม
มีหยังก็มากินนำกันเด้อ
อืม
อืม
ครับ ปุดปุดดีแต่ว่าขั้นเป็นลวกมันคือสิหยาบเนาะ
อืม
อืม
ลวกมันหดเด้อ
มันบ่
อืม
อืม อืม
อืม
แซ่บ อืม อืม
อืม ผักนอก
อืม
ผักนอกพี่น้องงามงาม
เงิน
แก่สันใน
<laughs> อืม
อืมครับ
สุดยอดอืมสุดยอด เลือกเอามักแบบไหน
มันสิบ่ล้มปาก
<laughs>
อืม
แซ่บ อืม เฮ็ดตอนยังไงไปเด้อ อืมคักบ่ สมกับอยากกันตอนนั้นเนาะ
จะบ่ยัง
อืมอืม อืม
เอาคือว่ากินบ่ได้เนาะ
อืม
ว่ามันกินบ่ได้
กินได้เลย
แล้วมันหยาบนี่เนาะ
อืม เมนูดิบนี่เมนูมักเลยพี่น้อง อืม
หาบ่กินดิบก็ขออภัยนะพี่น้องเด้อ
อืมอืม
คันบ่กินดิบก็มากินนำกัน มาซุ่มกันพี่น้อง
เดี๋ยวสองสามมื้อก็สิไปเอายาถ่ายพยาธิแบบรวมมาละมาอีกละ <laughs> แบบรวมดีสุดพี่น้อง อืม อืม ครับ อันนี้เฮ็ดได้หลายเมนูเนี่ยหลายหลาย
แม่น
อืม
ไม่ก้อยก็ได้
อืมเอา ก้อยแต่มันนี่บ่
เวลาเขาก็ใส่เนื้อนำเนาะก็จะเครื่องในล่ะ
อืมอืม
มันเป็นเครื่องใน
อืมบ่ อุ้ยเป็นส่วนยังเป็นกระเพาะมันบ่ แม่นบ่
ถ้าว่ากระเพาะมันล่ะ กระเพาะ มันสามสิบกี่บาทกระเพาะมันเนาะ
อืม มันกัดเนาะ
อันนี้ก็แม่นบ่นั่นว่ะ
อืม ที่มันอมขี้ควายอยู่ว่า
พี่ยังก็ได้กินแล้วพ่อแม่เพิ่นพาเขาพากินเด้
แม่น
พาเขากินเด้
นี่มากิน ลองชิมมันแต่น้อยๆว่าเออเอามันก็บ่เบิดก็บ่คาว แล้วจิตใจมันตามพุ่นล่ะพี่น้อง คนพากินเนาะ
แม่น พ่อแม่เขาพากินเขาก็ต้องกิน
แม่น อืม
อืม
ครับ อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย มาตำจอกเลย
เอ้ย
<laughs> นะ อืม
อืม
อืมครับ
อืม
อืม
อันปวดปวด
อืม อืม สุดยอด อืม ติดใจแล้วบัดนี้พี่น้อง อืม มาสุดท้ายท้ายสุด
ไว้เป็นหยังบ่
อืม อืม อืม
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วบ่เนี่ย
อืม
สุดท้ายแล้วเขาเนาะ
อืมน
อืม แซ่บไปน้อง
อืม อืม
เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง
อืม
เอาซ้ำพอดีพี่น้องคืออยากน้ำ
กำลังพอดี
อืมเอามือ อืมพักก่อน
อืม โอ้ย อันนี้ไปเฮ็ดจิเวทจะเฮ็ดต่อครับจะไปเฮ็ดก้อยเฮ็ดนั่นแหละร่วมๆกันไปเฮ็ดตอนเนาะ
อืม
แซ่บสุดยอดพี่น้องอืมแซ่บอีหลีอ่ะมื้อนี้ผมกับพี่สาวกับพ่อสำนีนะพี่น้องเนาะกินพ่อหอมปากหอมคอหอมคอเนาะเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บอีหลี แม่น
อ่ามื้อหน้าถามมื้อแซ่บมากินให้เบิ่งไหมครับอ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโค้ชแนลในเพจ Facebook YouTube นำเลยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ผมกับพี่สาวก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ <laughs>